สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมา reaction คนที่ส่งวิดีโอการร้องเพลงของตัวเองเข้ามานะอาจารย์เนาะ
อือฮึ ใช่แล้ว
วันนี้บอกกันก่อนว่าวันนี้เราจะเลือกมาจากคอมเมนต์ใต้โพสต์ใน Facebook กันก่อนแล้วกันเนาะอาจารย์เนาะ
อือฮึ
มีอยู่ประมาณ10คนส่วนใครที่ไม่ได้เลือกมาเนี่ยไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะฮะคือบางคนเนี่ยที่ไม่ได้เลือกมาเนี่ยคือร้องดีอยู่แล้วแล้วก็ไม่รู้จะคอมเมนต์อะไร
อือฮึ ดีแล้ว
บางคนร้องดีกว่ากูอีก
เพราะเลย <chuckles> ก็เลยไม่อยากเอาขึ้นมาให้ตัวเองดูแย่ไงบางทีเราก็ไม่ได้อยากให้เอาขึ้นมาแล้วแบบ
นายทำให้ฉันดูแย่ นายทำให้ฉันดูแย่
เออ มีแบบ
บางคนมีเพลงตัวเอง
มี Phantom of the Opera ใดๆก็มานะเออมีมา
ด้วย ใช่
หลายแนวชอบชอบ
ใช่ใช่ซึ่งเราก็ชอบนะครับขอบคุณทุกคนที่เล่นกับพวกเราแล้วกันใช้คำนี้แล้วกันพวกเราแล้วก็มาเล่นกับพวกเรา
มาร่วมสนุกร่วมสนุกร่วมสนุก อ่าฮะ
<laughs> คือจะบอกว่าคนที่เราเลือกมาวันนี้เราคิดว่ามันน่าจะเป็นเคสที่แบบว่าอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนที่ได้ดูคลิปนี้ด้วยอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
ใช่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 เราจะได้เอาขึ้นมาดูว่าเอ้ยมันมีเทคนิคอะไรที่เราจะใส่เข้าไปเพิ่มให้ได้อะไรอย่างนี้นะจะได้ติดตามกันไปได้ด้วย
อาจจะต้องไปซ้อมอีกส่วนไหนเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าหรือว่าไปพัฒนาในส่วนไหนเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ถูก อะไรอย่างนั้น
มาดูคนแรกกันเลยนะฮะคุณแคน
คุณแคน
ครับผมมาในเพลงพักใจ
รู้เธอหมดใจแล้ว รักให้ตายก็ไม่ไหว อยากจะไปไม่ว่าเธอไม่ว่ากัน ฉันไม่ดีอย่างใครเขา ก็สมควรจะทิ้งกัน ไป สิ่งเกินเกินเก็บเอาไว้ยิ่งเหนื่อยใจ ปล่อยมือช้าๆจากกันไปทั้งน้ำตา ไม่ต้องการให้เธอกลับมา ไม่สนใจ ปล่อยใจพักสักครั้งให้ความหลังมันจางในใจ ผ่านวันที่รับไม่ไหวค่อยๆลบให้ใจไม่จำกอดตัวเราเองเหมือนเดิมลบเลือนร่องรอยจากความเจ็บช้ำ ลืมรักที่เธอทำที่เคยได้เสียใจ
แฟนช่องน้าหนวดนี่ร้องเพลงดีกันนะเนี่ยหรือว่าเขาดูคลิปเราบ่อยวะ
ใช่เขาดูคลิปบ่อยแต่ไม่ได้ดูช่องเรานะ
เอาเหรอ คือไปเรียนช่องอื่นมาเงี้ยเหรอ
<laughs> เรียนช่องอื่นมาแล้วส่งวิดีโอมาดิส่งมาขิงมึงดูกูพวกมึงสองคนจะพูดอะไรกันมึงดูกูดิอะไรเงี้ย
เออมึงดูกูนี่นี่
เป็นคนที่ร้องไม่เพี้ยนนะแล้วก็โอเคนะ
ดีนะ
แล้วดีดกีตาร์ก็ไม่แย่ผมติดคำว่าช้ำคำเดียว
อืม อืม เออเหมือนกัน
ในความเจ็บช้ำ
เจ็บช้
เหมือนเขา มันอาจจะสูงสำหรับเขาเขาเลยปิดคำเร็วไปนิดนึงแต่ถ้าเป็นผมร้องผมจะช้ำช้ำอ่ะ
ำขยี้นะขยี้นะเวลาคำไทยพวกนี้เวลามันปิดปกติเราพูดช้ำแต่เราไม่พูดช้ำแต่เวลาเราร้องเพลงเนี่ยมันสามารถทำได้นะ
เหมือนเพลงรักกินไม่ได้ว่ามากกว่าความรัก ก็ชี้มันก็สั้นๆใช่ไหมมันก็ดูแปลกๆอ่ะแต่ถ้าสมมติผมแบบมากกว่าความรักมันก็ขยี้กว่า
อืม วิด ใช่แล้วก็เมื่อกี้จริงๆแล้วเนี่ยเหมือนตรง set up ตรงมันจะขึ้นไปเสียงหลบตรงเนี้ยลบเลือนล่องลอยจากความเจ็บช้ำเจ็บมันต้องมีความรู้สึกแบบเจ็บเจ็บเห็นว่าเราจะไม่ร้องเจ็บช้ำเราร้องเจ็บช้ำเหมือนเอาแบบเอาโน้ตก่อนหน้านั้นนะขึ้นไปไว้ช่องสูงๆนิดนึงเพื่อให้มันเชื่อมกับเสียงหลบตรงนี้ได้ดีก็จะเพราะมากแล้วต้องชมว่าเป็นคนที่เสียงหล่อไหมพี่สงว่าเสียงหล่อไหมคนนี้
อืม โอเคนะแล้วเขาเลือกเพลงมาเหมาะกับเขาด้วย
เออเลือกเพลงได้ดีเลยเลือกเพลงได้เหมาะกับ range เสียงอันนี้สำคัญนะเหมาะกับเนื้อเสียงเหมาะกับ
อืม
range เสียงเหมาะกับ skill ความทักษะที่มีอยู่พอฟังแล้วมันจะดูดี
ประมาณนี้ครับคุณแคนครับผมนะคนต่อไปครับคุณธลารัตน์รู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนมา
ดีครับ กำลังจะเล่น น่ารักเบาเบา
ไม่ใช่
Broken down and tired of living life on a merry-go-round, and you can fight it, fight it, but it's in you, so we can walk it out and move mountain.
อ่ะ
We can walk it out and move mountains. And arise up, arise like the day, arise up, arise unafraid, arise up, and I do it a thousand times again. And arise up, high like the wave, arise up, in spite of the ache, arise up, and I do it a thousand times again. For you, for you, for you, for you.
เอ้ยอันนี้คือต้องบอกว่าเป็นคนที่ใช้เทคนิคดีเหมือนกันนะ
เออมีความแบบพริ้วไหวนะ
เออ
มีความพริ้วไหว
แล้วเสียงม
ชอบีนะ
ความยูนิคที่มันแบบผมจะบอกว่าหลายคนน่ะอย่างที่เราบอกกันไว้ว่าคนที่ร้องเพลงเก่งไม่ได้แปลว่ามึงจะต้องร้องเพลงเสียงสูงอย่างเดียวนะคนที่เรารู้สึกว่าร้องเพลงดีอ่ะคือคนที่สื่อสารได้ตั้งแต่ต้นเพลงสำหรับเรา
อืม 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 อือหืออือหืออือหือ
อันนี้เขาเรียกว่าไม่ได้ร้องเพลงได้นะอันนี้เขาเรียกว่าร้องเพลงเป็น
อืมเออชอบความจริตมือเมออะไรมันทำให้แบบดูหน้าดูเห็นไหมดูท่าจบเขาดิเขาแบบมีความแบบ
ใช่ ใช่ อ่า สิ่งที่ผมติดสำหรับคุณธรารัตน์นะครับคือ
อือหือ
ตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้ยินเสียงตัวเองตอนร้องนะฮะคือคุณกำลังร้องแฟลตอยู่นะครับ
อืม
Up, arise like the day, arise up,
ตรงเนี้ย
อืม
มันแฟลตอยู่นะครับ คือจะบอกว่าทุกอย่างแม่งไปด้วยกันหมดเลยนะครับ
อือฮึ
แค่โน้ตไม่ถึงแค่นั้นเองครับ ถ้าถามว่าฝึกยังไงเนี่ยอาจจะต้องฝึกกับเปียโนเนาะอาจารย์สเกลหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม
คือช่วงที่ร้องช่วงเนี้ยมันจะมีความ sensitive ของการว่ามันจะอยู่ช่องไหนอะไรยังไงเนี่ยนะเพราะถ้าได้ยินเมื่อกี้ก็คือตัวโน้ตที่มันแฟลตทั้งหลายเนี่ยมันติด chest แล้วมัน push ขึ้นมาลักษณะนี้เยอะแต่ถ้าให้มันแบบถ้าช่องมันแม่นปุ๊บเนี่ยมันจะแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บโน้ตมันจะฮิตมากขึ้น
ปึ๊บปึ๊บ มันจะอารมณ์แบบ For rise up
นี่คือเพลงที่น้องเขาร้องเมื่อกี้เหรอ
หุย คนต่อมาครับ
วันต่อไป
สวัสดีอาจารย์กิตและพี่สงกรานต์ครับ ผมเห็นว่านี่เป็นโอกาสดีที่ผมจะได้รับคอมเมนต์จากทั้งสองท่าน เพื่อที่จะนำมาพัฒนาการร้องเพลงของผมให้ดียิ่งขึ้นครับจึงได้ขอส่งวิดีโอ
ครับ ครับ
cover เพลงเพียงรักของ Silly Fools มาให้ทั้งสองท่านฟังครับ
โอ
ขอบคุณมากครับผม
้
ชื่อคุณโพกวิท
ฮะ โภควิทย์ไหมมึงใช่ไหมคิดว่าใช่นะโภควิทย์นะครับ
โพกวิท น่าจะใช่ ครับผม
ยืนอยู่คนเดียว แค่เราแค่เปรียวหัวใจ ฉันยืนอยู่คนเดียวได้ยินไหม ฉันเหงาหัวใจเหลือเกิน
คือจะบอกว่าชอบในความแบบเขาเล่นกีตาร์ไปด้วยแล้วก็ร้องเองด้วย
ร้องเพลงไปด้วยเอออือหือ
ใช่ ซึ่งจะบอกว่า สำหรับน้องโภควิทย์นะครับ
ครับ
วันนี้ยังร้องไม่ตรงคีย์อยู่นะครับผม
ใช
แล้วก็ถ้าสมมติว่าจะให้คอมเมนต์เนี่ยเพื่อที่จะเอากลับไปพัฒนาต่อเนี่ยอยากให้ไปฝึกเรื่องการฟังเสียงก่อนเป็น
่ อืม
ear training นะครับผม สมมุติถ้ามีเปียโนหรือเปิดเสียงวัดคีย์จาก YouTube เงี้ยเสียงเปียโน
อืม
ที่เขากดเป็นสเกลไว้นะครับ แล้วก็ลองร้องตามให้ตรงกับเสียงเปียโนเหล่านั้นก่อนนะครับ
อือหือ
อันนี้คือขั้นตอนพื้นฐานที่สามารถจะไปฝึกต่อได้ เพราะว่าตอนนี้ที่ร้องมาเนี่ยอาจจะร้องแล้วไม่ได้ยินเสียงตัวเองอะผมว่าอาจจะยังฟังไม่ออกว่าเอ๊ะเราฉันร้องเพี้ยนหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็สามารถไปฝึกการฟังก่อนได้
ขอเสริมจากตรงพี่ส่งนิดนึงเพราะว่าจริงๆนี่เคยได้ตามไปอ่านคอมเมนต์มีหลายคนถามมาเรื่องร้องเพี้ยนนะครับผมแนะนำว่าอันนี้ต้องหาเพื่อนนะน่าจะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนในบ้านเป็นครูเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคนที่เรามั่นใจว่าเอ้ยเขาฟังออกอ่ะก็ให้เขาค่อยๆช่วยฟังอันนี้ต้องใจเย็นนะเวลาพวกร้องเพี้ยนเนี่ยต้องใจเย็นค่อยๆจูนเนาะมันใช้ทักษะ2อย่างคือเหมือนที่ส่งพูดบ่อยๆคือ ear training มันคือการฝึกหูฝึกหูให้ได้ยินโน้ตนั้นและฝึกเสียงของเราให้ร้องมาให้ตรงกับเสียงที่เราได้ยินต้องให้2ส่วนเนี้ยมันมาเชื่อมกันให้ได้ต้องมีคนช่วยฟังครับนะ
ครับ
ครับ
ขอให้พวกวิทย์ฝึกต่อไปเรื่อยๆครับ แล้วจะดีขึ้นแน่นอนครับในอนาคตครับผม
ครับ ครับผม
คนต่อไปครับคุณ
เขาเป็นใคร
คุณอภิชัยทาน้อย
พี่ชัย
อภิชัยทาน้อยที่มีเม็ดสีสีอยู่ที่มือนะครับ
นั่นมันธานอส
นั่นไงนั่นไง ผมไม่รู้ว่าผมร้องตรงคีย์หรือเปล่าครับการใช้โทนเสียงนี้ต้องขึ้นยังไงช่วยแนะนำทีครับพอดีชอบแนว R&B ครับแต่ไม่เคยเรียนร้องเพลงเลยครับโอเค
ว้า ว ว้าว
มาฟังกัน
ดูกัน
คิดถึงเธอ แต่ในค่ำคืนและวันปกติ ยังเป็นแบบนี้ก็ ไม่ค่อยดี เมื่อมองท้องฟ้า ตอนนี้
อ่ะ
ในนาที
ได้แล้วนี่
เธอคงจะนอนกอดเขาและฝันดี
คือจะบอกว่า น้องชื่อ
พี่ชัยอ่ะพี่ชัย
อภิชัยนะครับจริงๆทอยเนี่ยเป็นคนที่ทำเพลง R&B ดีคนหนึ่งเลยนะฮะแต่วิธีการร้องเขาไม่ได้
อือหือ
R&B เหมือนแบบการพากินสันเนี่ยถ้าฟังพากินสันจะรู้เลยว่าเนี่ย R&B ของแท้เลย
อือหือ อือหืออือหือ
แต่อย่างทอยเนี่ยเขาเป็นป๊อป R&B เป็นวิธีร้องแบบป๊อปป๊อปที่มีดนตรีเป็น R&B และ Lo-fi ผสมอยู่คือทอยด้วยความมัน genius อะวิธีการทำเพลงมันก็จะแบบว่ามันมีทุกอย่างเลยอะแล้วมันดันทำแล้วลงตัวด้วยอะไรเงี้ย
ลงตัวแล้วจะบอกว่ามีหลายๆคนชอบไปว่าเขาว่าเขาร้องไม่ชัดซึ่งผมว่ามันลงตัวแล้วในแบบของมัน
แล้วผมมองว่าอะไรรู้ป่ะถ้าร้องชัดไปกว่านั้นน่ะอาจจะฟังไม่ดีก็ได้นะเว้ย
มันต้องประมาณเนี้ยมันต้องได้เท่านี้
ฉะนั้นแล้วบอกอภิชัยก่อนว่าการร้องแบบ The Toy ไม่ใช่การร้องแบบ R&B นะฮะนั่นคือเขาร้องเพลงป๊อปอยู่นะครับถ้าร้อง R&B นี่คือการพากินสันร้องแบบนั้นอะ
จะบอกว่าเด็กรุ่นเนี้ยก็จะร้องเหมือนทอยเยอะมากแล้วบางทีมันไปไม่ถึงอะเนื้อว่าทอยมันก็คือทอยอะมันมีคนเดียวของมันแล้วมันเลยกลายเป็นว่าอ้าวหาตัวตนไม่เจอเขาพยายามไปแบบมีทอยเป็นไอดอลแล้วร้องเหมือนทอยมากจนเกินไปอะไรเงี้ยแล้วก็น่าจะมีเรื่อง ear training แหละที่มันจะต้องไปฟัง
ตอนหัวยังไม่ตรงคีย์แต่มาตรงคีย์ตรงกลางเว้ย
เออ
แล้วพอปลายเพลงก็หลุดออกไป
หลุดไปอีก
ก็จะบอกอภิชัยว่าลองฝึก ear training ดูเหมือนกับน้อง
โภควิทย์เมื่อกี้
โพควิทเมื่อกี้นะครับ
วิธีการจะคล้ายๆกันเนาะ
ครับผม
ครับ
คนต่อไปครับผมเพิ่งเห็นว่า
ครับ
มันส่งคลิปมาด้วยเพราะมันเป็นครีเอทีฟช่องผมเอง
เอ้าจริงไหม
มันเป็นครีเอทีฟช่องพวกเราเว้ยจานมันเป็นน้องฝึกงานชื่อเจน
ได้เหรอ โอเค อ่า
ใช่ฟ้าที่ทำให้ฉัน ไม่ใช่ฝนที่ทำให้หนาวสั่นไม่ใช่เดือน ไม่ใช่ดาว ไม่ใช่หน้าหนาวที่ทำให้ฉันเป็นแบบนี้ ไม่ใช่แสงแรงในหน้าร้อน ไม่ใช่แสงจันทร์นวลผ่องปลอบโยนอ่อนไม่ใช่เขา ไม่ใช่ใคร ไม่ใช่คนไหนที่ทำให้ฉันเป็นแบบนี้ นอกจากเธอ
เออ
จากว่าก็มีช่อดอก
เด้
อ่ะอาจารย์ว่าไง
เจนเนี่ยนะมีวิธีการ present ตัวเองที่ดีเว้ยสมมติว่าคลิปนี้นะเป็นคลิปที่เจนส่งไป audition อะไรก็แล้วแต่นะคนจะจำได้ไอ้คนเนี้ยแม่งใส่สูทแม่งไม่ใส่เสื้อข้างในจำทรงผมมันได้จำแว่นมันได้
อืม
character ที่มัน present ออกมามัน present ออกมาได้ดี
อืม อืมอืมอืม
แล้วชอบวิธีการร้องวิธีการลอยหน้าลอยตาเล่าเรื่องอะไรมันมีความเข้าใจเพลงมันมีความเข้าใจเนื้อเพลงอยู่มันฟังมันเป็นเพลงที่แบบฟังเพลินๆไปได้เรื่อย
อืม อืม น่าจะเป็นเพลงมันเองด้วยนะ
ๆไม่ใช่อะไรยกเว้นเธอ Valentine Song 2011 Super Demo อ๋อแต่งเองด้วยเหรอเออเนี่ยทุกอย่างมันแบบมันไปด้วยกันนะกีตาร์ก็ดีนะร้องแล้วมันเข้ากันมีความแบบฟังเพลินๆสบายๆได้เลยอ่ะแล้วก็แบบดูมี character อันนี้แบบอันนี้ดีเลยชอบ
อืมอ้าวคนสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับชื่อเชน
ครับ เชนเชน
เชนคุณชาเน่นั่นเองนะฮะ
มึงก็ทำให้เขาเป็นฝรั่งเศสไปได้คุณชาเนี่ย
อ๋อ คุณเชนคุณเชน
อาจจะต้องอยู่คนเดียวอย่างเดียวได้ ในวันที่ฉันไม่มีใคร อาจจะต้องเจ็บต้องช้ำสักเท่าไร ที่ต้องอยู่เปล่าเปลี่ยวเพียงลำพัง และลาวเหมือนเป็นไฟ ที่ส่องให้สดใส ชีวิตก็มาเปลี่ยนไป เธอมาจุดดวงไฟ กับฉัน เมื่อมีเธอนั้นมายืนอยู่ตรงนี้ ทุกนาที จึงมีความหมาย ทั้งที่ชีวิตไม่เคยมีที่ให้ใคร ต้องเปลี่ยนใจ เธอมายืนอยู่ข้างกาย
เฮ้
เอ้โอเคนะ
ย
เฮ้ยเชนโอเคนะ
เอ อ
เลือกที่อัดร้องมาได้ดีด้วยพอมันเป็นในรถเนี่ยคือเสียงมันไม่สะท้อนมันไม่ก้องเหมือนอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมอะ
อืมอืมอืม อืม
เราก็เลยได้ยินเสียงเขาชัดมากๆจะบอกว่าเชนอาจจะต้องระวังเรื่องหางประโยคหรือหางเสียงของเชนบางประโยคนะครับสำหรับเพลงนี้นะติดแฟลตอยู่นิดเดียวที่เหลือโอเคนะ
อืม
pitch note โน้ตสูงวิธีหลบถือว่าเป็นคนใช้เป็นนะครับ
ชอบความอินอะชอบ energy อะชอบความแบบสาดออกมาจากข้างในอะไรเงี้ยนะหรือแบบ
อือฮึ
เขาเหมือนแบบเหมือนเขาเข้าไปอยู่ในโลกของแบบเพลงนั้นได้จริงๆแล้วอะ
โอเคนะโอเคนะ
ครับ
อ้าวก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เชื่อว่าวิดีโอนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ดูไม่มากก็น้อยนะครับผม ส่วนคอนเทนต์นี้นะครับ มี EP 2 แน่นอนนะฮะ แต่จะมี EP 3 4 5 หรือเปล่าเนี่ย เราดูกันอีกทีว่าเราจะสามารถคอมเมนต์และ reaction ได้ครบทุกคนไหมนะฮะต้องบอกก่อนว่าคือเราอยากให้คนที่ส่งมาได้ประโยชน์จากเราไปบ้างนะฮะ
อ่าฮะ ครับ
คือเราอาจจะไม่ได้เก่งที่สุดนะฮะ
ครับ
แต่เราก็แนะนำได้ตามประสบการณ์ของเราอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับผม ตอนนี้เรากำลังเดินทางสู่
ครับ
100,000 Subscribe
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย รอติดตาม reaction ของเราเรนนะครับ
ราราราเอ้ยผิดช่องเอาวะผิดช่องเอาวะผิดช่องเอาวะ พอแล้วปล่อยกูไปนอน
มีความสุขกับการร้องเพลงนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ